จะเอายังไงก็ว่ามา
กูสิต้องถามมึง ว่ามึงจะเอายังไงกับกู จะมาเสือกเรื่องของกูทำไม
แค่มึงต้องรับผิดชอบเรื่องเหี้ยที่มึงทำก็พอแล้ว
งั้นมึงก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน
มินนี่
มึงคิดจริงๆเหรอ ว่าสุดท้ายแล้ว กูจะไม่รู้ว่ามึงส่งมันมาแว้งกัดกู ความจริงกูจะฆ่ามันทิ้งก็ได้ แต่ที่กูไม่ทำ เพราะว่ากูอยากคุยกับมึงดีมากกว่า กูให้คนสืบประวัติของมึงมาหมดแล้ว กูรู้ว่ามึงรับเงินทุนมาจากมาเฟียมาเปิดบริษัท แล้วถ้ากูส่งเรื่องนี้ ไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ มาดูกันไหมล่ะ ว่ามึงกับกู ใครจะเกมก่อนกัน เพราะงั้น มึงหยุดในสิ่งที่มึงกำลังทำซะ แล้วกูกับมึงก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอีก แม่งเอ้ย แกอีกแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เมายาแล้วโง่ตกตึกลงไปตายเองเนี่ย มึงอะไรกับมันนักหนาวะ
แต่ผู้หญิงคนนั้นคือคนสำคัญในชีวิตกู
แล้วกูผิดอะไร กูไม่ได้อยากให้มันตายซะด้วยซ้ำ มึงต้องการอะไรจากกูกันแน่
ต้องการอะไรเหรอการที่มึงขายยาให้อาเจแล้วโกหกตำรวจเรื่องควีนแค่นี้ก็มากพอละ
งั้นดูท่ามึงจะคุยไม่รู้เรื่องสินะ กูจะเอายังไงกับอีนี่ดีล่ะ ว่าไง กูจะถามมึงครั้งสุดท้าย ว่ามึงจะหยุด หรือไม่หยุด
นี่ โอเค กูจะหยุด พอใจยัง มินี่
มึงเลิกยุ่งกับแฟนกูด้วยนะ
ใครแฟนมึงวะ เขานับมึงเป็นแฟนด้วยเหรอกับเรื่องเหี้ยที่มึงทำกับเขากับเพื่อนเขา
กูคุยกับเกลรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว ผู้หญิงอะ ง้อไม่ยากหรอก ไป
มินนี่ เป็นยังไงบ้างอะ
คืนแห่งความลับของเราที่ฉันเก็บไว้ พังมันไว้ข้างใน หัวใจ Secret Night คืนแห่งความลับที่มีแค่ฉันและเธอ เข้าใจ จะไม่ยอมให้ใครได้รู้